สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้คือคลิปความฝัน ฝันว่าได้แต่งงานครับ ฝันว่าท่านได้มีพิธีแต่งงาน ได้แต่งงานกับคนที่ท่านรัก มีความสุขเหลือเกินครับ เป็นฝันที่ค่อนข้างดี ตื่นเช้ามายังเก็บความฝันนั้นมาคิดอยู่เลยครับ เรียกได้ว่าทั้งคืน ฝันเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานแล้ว ท่านมีความสุขจนถึงสว่างเลยทีเดียว แต่ในความหมายของความฝันที่ฝันว่าได้แต่งงานนี้ เป็นความหมายที่ไม่ค่อยดีครับ เรียกได้ว่า ท่านอาจจะเจอเคราะห์ หรืออาจจะเจอปัญหาต่างๆเข้ามาในช่วงนี้ได้ บางท่านครับอาจจะเจอกับเคราะห์หนักเลยทีเดียว หลายๆด้านจะเข้ามา ปัญหาจะเข้ามาหาท่านครับ เริ่มตั้งแต่ปัญหาเกี่ยวกับด้านการงาน ในช่วงนี้บอกได้เลยครับว่า การงานท่านจะเจอปัญหา บางท่านอาจจะถูกตรวจสอบครับ หรือบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการงาน มีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้านาย รวมไปถึงเพื่อนที่อยู่ในองค์กรด้วยครับ การงานจะติดติดขัดขัดครับ เรียกว่าไม่ค่อยดีเอาซะเลย การเงินครับ การเงินไม่ค่อยดีในช่วงนี้ มีโอกาสที่ท่านจะเสียเงินก้อนใหญ่ครับ หรือท่านจะมีภาวะที่เงินขาดมือ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย และจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักของท่านในช่วงนี้บ่อยครั้ง ปัญหาสุขภาพครับ ช่วงนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วย มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินรักษาตัวในช่วงนี้ค่อนข้างบ่อยครับ เรียกได้ว่าสุขภาพไม่ค่อยดี หรือบางท่านครับ อาจจะได้รับอุบัติเหตุ ดังนั้นควรต้องระมัดระวังตัวเองในช่วงนี้ด้วย เมื่อท่านฝันเช่นนี้ครับ อาจารย์แนะนำให้ท่านดำรงชีวิตของท่านอย่างมีสตินะครับ และคิดอะไรควรคิดให้อย่างรอบคอบ เพราะมันอาจจะหมายถึงภัยที่จะมาหาท่านในระยะเวลาอันใกล้นี้ หมายเลขมงคลนะครับ หมายเลขที่เกี่ยวกับความฝันว่าได้แต่งงาน หมายเลข 22 หมายเลข 66 หมายเลข 265 หมายเลข 266 และหมายเลข 454 ครับ แต่เมื่อท่านเจอเคราะห์หนักครับ หรือเจอปัญหาต่างๆ และผ่านพ้นไปแล้ว คนที่ฝันเช่นนี้นะครับ จะเจอโชคใหญ่นะครับ แต่มันก็เหมือนกลับมีความทุกข์มาก่อนครับ และเป็นทุกข์ค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียว พอพ้นผ่านไปแล้ว โชคถึงจะตามมาทีหลังครับ สรุปคือครับ เมื่อท่านได้ฝันว่าได้แต่งงาน ท่านจะเจอเคราะห์กรรมครับ และสักพักหนึ่งเมื่อผ่านพ้นไป ท่านจะได้รับโชคใหญ่ครับ และจะได้รับข่าวดีตามมา